อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินเนื้อย่าง
หลายเงินมันยังนิ่ม
โอ้ยเนื้อย่างแบบอินดี้วะครับ ไต้ไฟกินคุณน่ะ สุดยอดเลยครับ
แซ่บคัก
แซ่บคักมันสุกบ่ล่ะสู โอ้คุณน่ะ แต่พูดสุดยอด มาเด้อพี่น้องเด้อ แบบช็อตไหม เป็นคนเบิ่งหลาย
กินอยู่เฮียนลุงว่าสิเอาไปต้มกินนี่ดีที่หมู
ครับ
ก็บ่อนเฮ็ด TikTok นำอะนะ
แต่ลง TikTok เลย
เอาเขาคือว่ามี TikTok จ้ะ
โอ้ยไฟมาแล้วครับไฟมาแล้วมามามา โอ้ อืม
ฟังนางลงฟัง
โอ้ยหอนหามตัวละ โอ้ โอ้ยหอนโพด
อันนี้หนาปานใดก็สุกไวอีหลีคันไฟจั่งซี้
อืม
เจ้าสิหนาปานใด
หล่นในหัวโอ
มันต่ำลง
ไม่แก่เขาเฮี้ยงเหนียวกัน
เนาะ
อืม
ก็ร้านเดียวกันเด้
มื้อนั้น มื้อนั้นก็แซ่บแต่ว่า
มันเป็นน้ำไฟบ่
หม้อบ่หม้อนั่นมันหนา
อืม
มันหนามันใหญ่บ่คือ
เออมันก็เลยบ่ได้
คือ
ถ่านมันบ่ไหม้
ความ
หมอ
พร้อม
หอมความหอม
หมอหมอมันหล่นไหม หมอมันหล่นไหม
เออแล้วน้ำก็บ่ร้อน
อืม
ความหอมมันบ่คือกันเด้อันนี้หม้อมันบาง
มาเลย
แม่มันแซ่บอีหลีเจ้าต้องมาลอง
มาเด้อครับมากินเนื้อย่างครับ เมืองตอนหมูอืมจะตอนยังไง เดี๋ยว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  นี่ตอนปลาหมึก ปลาหมึกบัง อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งในกระทะน้ำเนี่ยเบิ่งในกระทะเนี่ย เบิ่งมาเลย อืม
เอากล้องเฮา
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
กล้องเฮามันไฟดับมันต้องขยับปลั๊กใหม่ซุอันนี่
ตับตับ ตับ อืม ฝากกดติดตามด้วยครับ ไปที่หนึ่งไป